สวัสดีครับ พบกับเหมียวแจกเกมนะครับ วันนี้เหมียวแจกเกมจะพาเข้ามายัง เซิร์ฟเกมของเหมียวแจกเกมเอง นั่นก็คือเซิร์ฟเกม DayZ EPOCH ซึ่งเป็น mod ตัวหนึ่งของ ARMA 2 นะครับ แล้วก็ARMA 2 Operation Arrowhead ซึ่ง เมื่อลงเจ้าไอ mod DayZ EPOCH มันอ่านว่าอะไรวะ EPOCH นะ EPOCH ตัวนี้ลงไปเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นDayZ ได้นั่นเอง ซึ่งเหมียวก็ได้เปิดเซิร์ฟนี้ไว้ ให้เล่นกัน แต่ตอนนี้มีบางคนมีปัญหาว่าเข้าไม่ค่อยได้ ซึ่ง เหมียวดันเข้าได้คนเดียว ซึ่งก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไม <laughs> ก็มาดูกันว่าจะเข้าได้ไหม เข้าได้ไหมโอเคครับ เดี๋ยวจะพาทัวร์สักนิดหนึ่ง เหมือนเสียงจะดังไป เดี๋ยวหรี่เสียงหน่อย
Cannot fire. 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 Cannot fire.
โอเค เท่านี้คงพอ ก็ ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ ไม่เคยเล่นแบบจริงๆจังๆเหมือนกัน เหมือน ARMA 3 เลย <laughs> โอเค ก็ เห็นของเยอะๆแบบนี้ เพราะว่าในเซิร์ฟตั้งไว้ให้มีของเริ่มต้นค่อนข้าง ดีอยู่เหมือนกัน และโดยเฉพาะแอดมินเจ้าของเซิร์ฟเนี่ย มีของที่ดีกว่าตอนเริ่มเกมกว่าคนทั่วไปเยอะเหมือนกัน ต้องดูก่อนมีซอมบี้เหรอวะ ไม่น่าจะมีแต่ก็ต้องระวังไว้ เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ <laughs> แม่ มันหลบ มุม ไม่น่าจะมีนะ ไม่เป็นไร มีแล้วก็เราก็มีปืนอยู่ อย่าไปกลัว เสียงอะไรวะ เฮ้ยนู่นไงนู่นไงน่าจะใช่ ใช่ป่าวะใช่แหละ อาจจะเป็นคนธรรมดาหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่หรอกโอ้ยเดินอย่างนี้ซอมบี้แน่นอนโอเค ค่อยๆย่องไว้แล้วกัน เสียงอะไรอ่ะเสียงเครนน้องไม่ใช่เสียงซอมบี้ ยิงไปแล้วซอมบี้จะวิ่งกันมาไหมเนี่ย เฮ้ย มีปืนเก็บเสียงไหมเนาะ ใช้แค่ปืนพกดีกว่า โหเยอะอะแย่แล้ว ลองยิงก่อนนัดนึง <laughs> ไม่เอาดีกว่า เหมือนจะไม่คุ้ม ต้องจัดการไปทีละตัวแต่เสียงปืนน่าจะดังถ้ายิงไปแล้วมันคงวิ่งกันมาหมดแน่เลย โอ้ตรงนู้นก็มีแย่แล้ว เอาตัวนู้นก่อนดีกว่า โอ้ยมือสั่น <laughs> โอ้ย วิ่งกันมาแล้วโอ้ ข้างหลังนี้เปล่าวะโอเคข้างหลังไม่มาแต่ข้างหน้า มันมีของให้เก็บไหมเนี่ยเอ๊ะเหมือนจะมีแฮะ เวพอน AA 12ไม่เกี่ยว คืออะไรเนี่ย ไม่มีของให้เก็บ คิดว่า ไฮบอดี้คือ ขุดหลุมฝังมันเหรอ อ๋อ ฝังกบ ไม่แน่ใจว่า เอ้ย ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องฝัง หรือว่ากันมันเห็นพวกมันแล้วมันจะวิ่งมาหาเราหรือเปล่า โอ้ย ไม่โดนหัว เชี่ยอะไรเนี่ย ยิงไม่ตายด้วย โอ้ย อึดจังวะ โอ้ย งานงอก แล้ว <laughs> ทำไมมัวนั่งอยู่เนี่ย อ้าย ตายแล้ว โอ้ย เลือดไหลอ่ะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มันไม่ตายอ่ะ โอ้ย ชีวิต เออ ลำบากจริงเลย ไม่เคยเล่นเนี่ย โอ้ย มีอะไรรักษาเนี่ย กระเป๋าเลือด นี่มั้ง น่าจะใช้ได้อยู่ ใช้ไงวะ <laughs> เหี้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย อ๋อ มันกดตรงนี้ได้นี่หว่า เดี๋ยว กดไงอ่ะ อ๋อ โอ้ย มาอีกตัวแล้ว แม่งเอ้ย โอ้ย เยอะใช้ยางไงอ่ะ เอาเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ ใช้ไงวะ โอ้ย ต้องลากมาใส่ก่อนวะเนี่ย โอ้ยจริงด้วย อ๋อ มีอยู่แล้วนี่หว่า โธ่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อ๋อ นี่ไง โอ้ย งงตั้งนาน โอ้ ชีวิต โอ้ย หยุดยังเนี่ย โอเค เลือดหยุดแล้ว โอ้ย เซ็งชีวิต เอ้ย งงไง ไม่มีของให้เก็บอีกแล้ว งั้นก็ต้อง ไอ้กัดซอมบี้ คืออะไร กัดอะ <laughs> คืออะไรอะ สำรวจเหรอ หรือว่าเหมือน อ๋อ ไม่รู้ ลองเก็บไว้ก่อนละกัน เหมือนจะเอาไว้แลกอะไรได้ เฉย เก็บขวด แล้วก็ ชำแหละ น่าจะชำแหละ แปลว่าอะไรวะ น่าจะแปล <laughs> ชำแหละมั้ง คิดเลยมาก กระสุนหมดโอ้กระสุนก็ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ มีบอกไว้เนี่ย 19 นัดอ่ะ ลำบากจริงเลย <laughs> ต้องเข้าใจนะครับ เล่นไม่ค่อยเก่ง แล้วก็เพิ่งเล่นด้วย ตรงนี้ไม่น่าจะมี ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โห 2 ตัว คุณพระ ไม่ใช่2สิ โอ้ย คงไม่มีใครวิ่งมาแล้วนะ <laughs> โอ้ย มันวิ่งมาแล้ว จะเห็นไหมวะ ไม่น่าเห็นเว้ย ก็ขออย่าให้เห็นแล้วกัน แม่งเอ้ย ฮะ Drop water bottle ติดน้ำเหรอ เฮ้ย มันเห็นปะวะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งมาลูก เก็บ ชิบหายแล้ว เอ้ย อย่าเพิ่งใจเย็น โอ้ยกำลังมาเลยทีนี้ <laughs> เอาไงดีวะ เดี๋ยวดิใจเย็น เก็บของก่อน อย่าเพิ่งวิ่งกันมา เฮ้ย ทันปะวะ ไม่เอา ยอมเสี่ยง ลองดู ทันเว้ย มันยังไม่วิ่งมา <laughs> เชี่ย ซอมบี้พาร์ท ขวดน้ำอีกแล้ว เก็บไปก่อนอ่ะ มันใช้ทำอะไรได้บ้าง โอ้ยจะวิ่งมาหาปะวะเฮ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้ยวิ่งมาอีกตัวแล้ว โอ้ยสองตัว เฮ้ยสุนพอปะเนี่ย ตายไปสิตายไปสิโอ้โหมากันบานเลยทีนี้คุณพระ จะโมแต่อ้อยอิงไม่ได้เว้ยต้องรีบไป อ้ายแม่งเอ้ยวิ่งมาแล้ว โอ้ย โอ้ยศูนย์หมด <laughs> ชิบหาย โอ้ทำไงดีทำไงดีมาอีกตัวแล้วเนี่ย จะว่ายน้ำไป โอ้ยชีวิต เอาเป็นว่าให้ดูแค่นี้ดีกว่า <laughs> ยั่วอยากเล่นและจากไป <laughs> เป็นว่าใครสนใจก็เข้ามาเล่นกันนะ เรื่องเซิร์ฟเรื่อง IP ก็เดี๋ยวมีโพสต์ไว้หน้าเพจแล้วกัน บางคนก็อาจจะรู้แล้วล่ะ มีอยู่ IP เดียวแหละ โอเค เท่านั้น